สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot Home เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมและลัคนากุม ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคมนะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไปเนาะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูกันค่ะว่าสำหรับคนโสดชาวราศีกุมและลัคนากุม ความรักของคุณในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะขึ้นมาเป็นไพ่ Ace of Wands บางคนเนี่ยจะกำลังเริ่มต้นงานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะ enjoy กับการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ ซึ่งถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands ก็มีคนเข้ามาค่ะ ก็จะเข้ามาจากการทำงาน การติดต่อประสานงาน เขาอาจจะไม่ได้ทำงานสายเดียวกับคุณหรอก แต่ว่าอาจจะเข้ามาข้องเกี่ยวกัน เพราะว่าอาจจะต้องมีการติดต่อพูดคุยกัน หรือว่าการดีลงานร่วมกันนั่นเองค่ะ แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนกเดียวกันเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคนโสดก็จะมีคนเข้ามา แล้วก็ไพ่ Two of Swords เนี่ย ด้วยความเลือกมากของคุณหรือว่าตัวคุณเองเนี่ย ชาวราศีกุมอาจจะเป็นคนไว้ใจคนอื่นได้ยาก คุณเองอาจจะรู้สึกว่าประวิงเวลาการเข้ามาของเขาคุณจะยังไม่ได้เลือกทันทีทันใด ไพ่สองดาบเนี่ยก็คือคุณไม่มั่นใจในตัวเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีท่าทีที่ว่าการเข้ามาของเขามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณอยากเดินหนีหรือว่าคุณไม่อยากที่จะสนใจเขานั่นเองค่ะ คนโสดก็มีเกณฑ์ที่ว่าความไม่ไว้ใจใครเนี่ยแหละจะทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะรู้สึกเบื่อหน่ายคุณได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยเป็นคนที่ มีกำแพงใจสูง มีความ เอ่อ รักโลกส่วนตัวของตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูง ก็จะไม่ยอมให้ใครเข้ามาง่ายๆ ไม่ยอมเปิดใจให้กับใครเลยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูๆไปก่อนนะ อย่ามีท่าทีที่ดุเกินไปนะคะ ไม่งั้นคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาก็จะหนีหายไปได้นะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีกุม แล้วก็คนที่เขาเข้ามาเนี่ยมีอยู่สองกรณีก็คือหนึ่งเลยเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างภาคต่างภาษา หรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคนต่างชาติไปเลยก็ได้ค่ะ คราวนี้เรามาดู ให้กับชาวราศีกุมที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีกุมที่มีคนคุยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Cup ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ย คนที่มีคนคุยเนี่ย คนคุยจะเอาอกเอาใจคุณดีมาก คุณอยากได้อะไรเขาทำให้ทุกอย่าง คุณต้องการแบบไหน เขาเปย์เขาสปอยทุกอย่างเลยค่ะ ก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะเข้าใจคุณมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะใจคุณมากขึ้น ก็มีแนวโน้มที่ว่าคนที่มีคนคุยเนี่ยค่ะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า คนคุยเนี่ยคือเป้าหมายของคุณ หรือว่าเริ่มโฟกัสคนคุยมากขึ้น ก็มีแนวโน้มที่ว่าจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะ ส่วนคนที่มีความรักมีคู่มีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Pentacles คือสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย จะมีปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทอง หยุมหยิมกับเรื่องของการบงการการใช้เงินของอีกฝ่ายหนึ่ง จะทำให้มีปัญหา เพราะว่าระหว่างคุณกับเขาต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่เป็นคนที่ค่อนข้างขี้งกในเรื่องของเงิน แล้วมันจะมีปัญหากันในเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือการพูดคุยกันในเรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละค่ะ มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าไพ่ Seven of Wands คนที่ มีความรักมีคู่ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย จะเกิดปัญหาหยุมหยิม เกิดความคิดมาก แล้วก็เหมือนกับว่าบังคับ control การใช้ชีวิตของอีกฝ่ายมากเกินไป จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าอยากถอยห่าง อยากถอยหนีนะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าจะรู้สึกว่าไม่อยากคุยกันเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Devil ขึ้นมา ตีกรอบคนรักมากเกินไป อาจจะทำให้คนรักอึดอัดในช่วงนี้ได้นะ โอเค นี่คือดวงของคนโสด คนมีคนคุย แล้วก็คนมีคู่ที่ดีอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า คนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ไหนเรามาดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Swords คือการตัดค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าถ้าไปต่อกับคนคนนี้คุณจะอยู่แบบตายทั้งเป็นแน่ๆเลย คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่กับโลกของความเป็นจริง อยู่กับโลกที่สวยงามที่คุณสร้างมันด้วยมือของตัวเองได้ นั่นคือการตัดใครคนนั้นออกไป เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาขึ้นมาเป็นไพ่สามถ้วย ก็คือต่อให้คุณไปต่อเนี่ยเหมือนคุณรู้ดีอะ Queen of Swords กับไพ่สามถ้วยเหมือนคุณรู้ดีค่ะว่า เขาให้สถานะของคุณเนี่ยในรูปแบบที่เป็นเหมือนมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้ลงเอยกันในสถานะแฟนนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วคุณต้องอยู่กับการจินตนาการไปเองว่า เอ้ยเขาจะมีเราอยู่ในอนาคต แต่มันคือการคิดไปเองไง ตอนในตอนอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เรามองว่าชาวราศีกุมเบรกตัวเองได้ทัน ว่าสิ่งที่คุณวาดฝันไว้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่การคิดไปเองจินตนาการไปเองฝ่ายเดียว รวมถึงไพ่เก้าถ้วยเนี่ยมันมีความอึดอัดอะเวลาที่อยู่ข้างกายเขาคุณรู้สึกอึดอัดกับคนรอบข้างของเขา เพื่อนเขา วงศาคณาญาติของเขาที่ทำเป็นเหมือนกับว่ารับคุณได้แต่จริงๆแล้วคุณรู้สึกว่า คุณกับเขามีความแตกต่างอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้น มันไม่ได้รู้สึกแฮปปี้ขนาดนั้น ตัวคุณเองอาจจะมองเห็นความแตกต่างในความรักที่ผ่านมา แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สิบเหรียญเนี่ย สิบเหรียญนั่นก็คือคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันสามารถพัฒนาเป็นครอบครัวได้จริงๆ แต่สิ่งที่เขาให้ได้อะมันคือการประวิงเวลา มันคือการที่ทำให้คุณคิดไปเองว่าเดี๋ยวเราจะเป็นครอบครัวกันนะ แต่ สิ่ง สิ่งในความเป็นจริงที่คุณมองก็คือว่า มันคือการที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่พัฒนาเพิ่มมากขึ้นเลย ทั้งๆที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณเองอะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Cups นั่นหมายถึงคุณมองว่าคุณช่วยเหลือเขาในหลายๆด้านมากเลยนะ แล้วก็ยอมเสียสละเพื่อเขาในทุกๆทาง ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาหลายอย่างเลย ถึงแม้กระทั่งเขาอาจจะเคยไปเจ็บกับคนอื่นมา คุณยังเป็นคนที่ฮีลจิตใจเขาได้เลย แต่ณเวลาเนี้ยคุณกลับรู้สึกว่าเขาไม่สามารถเสียสละเพื่อคุณได้ ไม่สามารถยอมทิ้งตัวตนยอมทิ้งอิสระเพื่อที่จะมาคบกับคุณได้ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกุมนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบ ห้าดาบเนี่ยมันคือการที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณรู้สึกตัวเล็กมากๆเลย คุณอยากกลับไปเป็นคนเดิมที่มีอิสระในการคิดการตัดสินใจแล้วก็มีอิสระในการพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในใจ เพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่มีอิสระทางด้านความคิดแล้วก็ไม่มีอิสระในการตัดสินใจหรือเอ่ยปากพูดเกี่ยวกับ mindset ของตัวเองเลย สถานการณ์ปัจจุบันในตอนนี้เหมือนคุณเข้าใจอะไรหลายๆอย่างในการกระทำของเขามากขึ้น คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเขากดคุณเหลือเกิน การอยู่กับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณตัวเล็กและคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องเท่าเทียมไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมา ในตอนนี้เนี่ยเรามองว่าคุณต้องการสิ่งใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มมากกว่า ต้องการสิ่งใหม่ๆเข้ามาเริ่มต้นมากกว่า แต่ทีนี้เนี่ยพอไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นในตำแหน่งปัญหามันคือการที่ว่าต่อให้คุณต้องการคนใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มอะแต่ณเวลานี้มันยังไม่มีเข้ามา ณเวลานี้มันยังหาคนที่สมบูรณ์ perfect อย่างที่คุณต้องการไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณกลัว คุณกลัวการเข้าหาของเขา คุณกลัวว่าเขาจะพยายามมาพูด แล้วคุณจะใจอ่อน เพราะว่าคุณเหมือนจับต้นชนปลายถูกแล้วว่าคุณไม่เหมาะสม คุณไม่คู่ควรกับความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้ไม่ควรอยู่ในชีวิตคุณ และในขณะเดียวกันในจังหวะที่คุณยังหาใครเข้ามาในชีวิตไม่ได้ คุณก็เลยกลัวการเข้ามาพูดคุยของเขา และในตอนนี้ไพ่เจ็ดดาบมันคือการที่ว่า คุณเองเริ่มเฟดตัวออกมา เริ่มมีกำแพงใจเหมือนเดิม ตัวเขาเองก็เงียบเหมือนเดิม ไพ่เจ็ดดาบมันคือการแอบมองกันแบบลับๆ แอบส่องกันอยู่แบบลับๆค่ะ คนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยน่าจะเป็นชาวธาตุลมแล้วก็ชาวธาตุดินซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีกุมลัคนากุมและคนคนนั้นกันค่ะ ไหนดูซิว่าชาวราศีกุมลัคนากุมคุณรู้สึกยังไงกับคนคนนั้น ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Nine of Pentacles ในตอนนี้เรามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันทำให้คุณสบายใจ และคุณเองกำลังรู้สึกว่าคุณสบายใจกับการที่ได้อยู่ตัวคนเดียวมากกว่านะคะ ตัวของชาวราศีกุมลัคนากุมเองอะในใจลึกๆอะคุณอยากให้เขาอะรู้สึกเสียใจกับการสูญเสียกับความสัมพันธ์ที่มันล้มเหลว ในช่วงก่อนหน้านี้ เพราะว่าที่ผ่านมาไพ่ The Empress ตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณแบกรับเขามามากเกินพอแล้ว แล้วก็คุณทนที่จะต้องพยายามทำตัวเป็นคนที่ perfect ที่สุด ในชีวิตเขา ซึ่งมันเหนื่อย คุณกลายเป็น The แบกในช่วงที่ผ่านมา และในตอนนี้เนี่ย คุณสบายใจมากขึ้น กับการที่กลับมาอยู่คนเดียว แล้วก็อยากให้เขาได้รับบทเรียนกับการสูญเสียหรือการพังทลายลงของความสัมพันธ์ ในตอนนี้ถึงแม้ว่าต่างคนจะต่างหันหลังให้กันแล้วอะแต่เหมือนคุณรู้สึกได้เลยว่าคุณยังเลิกโฟกัสเขาไม่ได้ และคุณเองก็รู้สึกได้ว่าเขาก็ยังหยุดโฟกัสคุณไม่ได้เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างหยุดโฟกัสกันไม่ได้ แต่ณเวลานี้ไพ่ The World เรามองว่าคุณรู้สึกว่าคุณได้เหมือนถูกปลดปล่อยอะแล้วคุณก็พร้อมที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ออกไปแล้วเหมือนกัน ส่วนเขาคนนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ ความรู้สึกนึกคิดที่เขารู้สึกกับชาวราศีกุมลัคนากุม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Pentacles Two of Pentacles เนี่ยมันคือการที่ เขาเองไม่มั่นคงพอในเรื่องของภาวะจิตใจ เวลาที่เขามีความรัก เขามักเกิดการเปรียบเทียบหรือมักรู้สึกว่าจะต้องเปรียบเทียบคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา ตัวเขาเองเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Pentacles ในตอนเนี้ย สถานการณ์ที่เขากำลังเจอค่ะ เขารู้สึกสับสนแล้วก็ไม่มั่นคงทางด้านความคิด ดูเหมือนเขาจะคิดถึงเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยหลายอย่างเลย แล้วเขาเองก็อาจจะกำลังมองว่าไพ่ Wheel of Fortune คุณเปลี่ยนไป คุณไม่ได้เลือกเขาเหมือนเดิม หรือเรียกง่ายว่าเขากำลังรู้สึกว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกอื่นเข้ามาแทนที่เขา แล้วก็ไพ่ Judgment ในตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะหาความจริง อาจจะเป็นการหาความจริงผ่านทางโลกออนไลน์ หรืออีกในแง่หนึ่งก็คือ เดี๋ยวเขาจะเริ่มมีการพูดคุย เริ่มมีการถาม เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นจริงว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปนั่นเอง เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ในความคิดของเขาเขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่ผ่านมา แต่เขาอาจจะเกิดความสงสัยมากกว่าว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป คุณมีตัวเลือกใหม่หรือเปล่า เหมือนเขาอยู่ในภาวะนั้น และในตอนนี้เนี่ย ไพ่ Knight of Pentacles คือเขารู้สึกว่าเขาต้องกลับมาทำดีกับคุณมากขึ้น เขาต้องกลับมาใส่ใจคุณมากขึ้น เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ และไพ่ Ten of Cups อะคือคุณและเขาเนี่ย มันคือการช่วยเหลือกันแบบที่ ที่เหมือนกับว่าช่วยเหลือกันเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะในช่วงอดีตที่ผ่านมา พอไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Ten of Cups เนี่ย คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูแลเขาได้ดีมากๆ แล้วอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกปลอดภัย เขาเลยยังต้องการคุณอยู่ ทีนี้พอมาดูบทสรุปในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ King of Wands เขาคนนั้น จะกลับมาสื่อสารกับคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูเหมือนคุณจะต้องเหนื่อยมากๆ กับการที่จะต้องพยายามให้เขาเข้าใจในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่คุณเป็น แล้วก็ในสิ่งที่คุณต้องการในอนาคต แล้วก็ดูเหมือนกับว่าไพ่ The Hermit อะค่ะ คือเขายังมีความคิดในรูปแบบที่มุมมองของเขา เขาก็จะยังยึดติดแบบนั้น ไพ่ The Hermit ขึ้นมาคน คนที่คุณรู้สึกด้วยเนี่ย คนนี้จะเป็นคนที่แบบ เก่งในเรื่องเทคโนโลยีมากๆเลย แต่ว่าในมุมมองความรักอะจะค่อนข้างยึดติด จะค่อนข้างเชยหรือว่าล้าหลังนิดนึง เขาก็จะยังเชื่อในสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ ได้เติบโตมา ได้ถูกเสี่ยมสอนมา เขาก็จะเชื่อในรูปแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง เอ่อ เดือนกันยายนเนี่ย คุณจะเหนื่อยมากเลยกับการที่ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ แล้วก็ดูเหมือนเขาจะไม่เข้าใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันก็คือกลายเป็นว่าเหมือนเราต้องมานั่งคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นั่งเถียงกันอีกครั้งหนึ่ง นั่งตัดสินใจปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกันยายน แต่ก็ดูเหมือน ยิ่งพยายามอธิบายทุกอย่างยิ่งแย่ยิ่งกระจัดกระจาย มันเกิดการเถียงกัน แล้วก็ไม่ได้เป็นการจบกันแบบจริงๆจังๆซะด้วย คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรกับ ชาวราศีกุม ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ affirmation คือตัวคุณน่ะคาดหวังคนที่สามารถปลอบโยนปลอบประโลมความรู้สึกคุณได้จริงๆ แล้วคุณก็คาด และคุณก็ยังคาดหวังว่าคนนั้นจะยังเป็นเขาอยู่ ในตอนนี้ค่ะ ตัวคุณน่ะ อยู่ในรูปแบบที่ว่าคาดหวังมากเลยนะว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และสิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่า เขาเปลี่ยนได้ก็จริง แต่ถ้ามันเหนื่อยเกินไปอะลองถอยออกมาดูสักหนึ่งก้าวค่ะ ว่าเขาจะเปลี่ยนไหม เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเรามองว่าคนที่คอยปลอบปลอบประโลมเขาเนี่ยน่าจะเป็นตัวคุณ ตราบใดก็ตามที่เขาได้รับบทเรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่มากหรือน้อยแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ต้องดูเอาเองเนาะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเนี่ย สามารถแอด ไลน์ Official ทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวหรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ